สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมารีวิวกับเจ้าตัว Fluke สามไม่ใช่ อันนี้ครับ วันนี้เราจะมารีวิวเจ้าตัว Fluke สามเจ็ดสาม clamp มัลติมิเตอร์ของ Fluke นั่นเองครับ เรามาดูกันครับว่าเจ้าตัวนี้มีความสามารถและความพิเศษอะไรเชิญรับชมรับฟังกันเลยครับ ตอนนี้เรากับตัวเจ้า Fluke สามเจ็ดสามนะครับ เรามาดูกันดีกว่าว่าข้างในกล่องมันมีอะไรมาให้บ้างนะครับ อย่างแรกเลยนี่ครับ สมุดคู่มือ พี่ๆช่างควรอ่านก่อนการใช้งานนะครับ อย่างที่สองครับใบ warranty ครับ และอย่างที่สามครับ เป็น manual คู่มือ แล้วก็รายละเอียดสินค้าอื่นๆของ Fluke นะครับ เรามาดูพระเอกเรากันดีกว่าครับ คือเจ้านี่เลย Fluke ซีรีส์สามเจ็ดสามครับ จะถูกบรรจุอยู่ใน soft case นี้นะครับ แต่ นี่ครับ นี่คือหน้าตาของเจ้า Fluke สามเจ็ดสามเองครับ โดยฟังก์ชันหรือว่าความสามารถของเจ้าตัวนี้ครับก็คือ อย่างแรกเลยเจ้าตัวนี้นะครับสามารถวัดกระแสไฟฟ้านะครับ ได้สูงสุดถึง หกร้อย แอมป์ เอ ซี นั่นเองครับ และเจ้าตัวนี้ครับสามารถวัดแรงดันไฟฟ้านะครับ ได้ถึงสูงสุดที่ หกร้อย โวลต์ทั้ง เอ ซี และ ดี ซี นั่นเองนะครับ โดยเจ้าตัวนี้นะครับจะเหมาะมากเลยครับสำหรับงานที่เป็นขนาดใหญ่หรือว่าโรงงานอุตสาหกรรมที่มีขนาดใหญ่มากๆนะครับ ในการทำงานที่เราต้องการวัดกระแสที่มีปริมาณมากๆ เจ้าตัวนี้จะตอบโจทย์มากเลยนั่นเองนะครับ และเจ้าตัวนี้นะครับยังมีฟังก์ชันในการตรวจสอบว่า ระบบสายไฟของเรานะครับ นั้นขาดหรือว่ามีปัญหาหรือไม่เราสามารถใช้การวัดแบบต่อเนื่องได้เลยนั่นเองนะครับ และยังมีฟังก์ชันพิเศษก็คือการโฮค่านะครับ โดยการที่เราวัดนะครับ แล้วกดโฮปุ๊บค่าที่เราวัดได้นะครับ ก็จะถูกหยุดไว้ชั่วคราวนั่นเองครับ จะทำให้การทำงานของเรานะครับ นั้นสะดวกและ simple มากขึ้นนั่นเองนะครับสำหรับพี่ๆท่านใดนะครับ ที่สนใจ หรือว่าอยากดูสินค้าเพิ่มเติมนะครับ สามารถกดที่ลิงก์ด้านข้างได้เลยนะครับสำหรับพี่ๆท่านใดนะครับ ที่สั่งซื้อผ่านทาง Measuretronix ของเรานะครับ เรามี warranty หลังการขาย หนึ่ง ปีเต็ม แล้วก็มีบริการซ่อมและสอบเทียบนั่นเองนะครับ และพี่ๆท่านใดนะครับ ที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้เราด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับ สวัสดีครับ